เด็กๆมาเล่นเกมกันนี่ เนี่ย ไอเอาเหรียญ10นะอยู่นอกตัว Y นี่ให้ขยับ2ครั้งเอาขยับ2ครั้งเอา ได้ไหมเอาให้เหรียญ10อยู่นอกตัว Y นะขยับ cotton bud 2ครั้งนะเอาทำไงเอา ทีละคนเอาทีละคนเอาเอาเลย เอาดิ
ขยับดี
เออ
เอ้ยเดฟเสียง
หนึ่ง <laughs> สอง ไม่ใช่ไม่ใช่เอาสิเอาสิเอาไว้เหมือนเดิมก่อนเอา
เอาอะไรวะ
เดี๋ยวไม่ได้ละอ่ะขอลองอ่ะขอลองอ่ะลองเนี่ยอ่ะ2ครั้งนะขยับ2ครั้งให้เหรียญอยู่ข้างนอกตัว
ขอ
Y เอา
ตัวที
เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่นะ
เหลี่ยมเลยไงไม่ใช่
เอากลับเหมือนเดิมเอากลับเหมือนเดิมไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ดู
อะไรวะเนี่ย
เอาดิ เอาดิอ่ะใครได้บ้างเอาใครทำได้เอา
เฮ้ย
นั่นก็ไม่ใช่เอาดิเออเอาดิเอา ทำไงเอา ทำไง <laughs> เอาเด็กๆงงงอะมีงงอะ
อะไรวะ
หนึ่งสองอ่ะไม่ได้อ่ะเออไม่ได้
กลับมาใหม่
เออไม่ได้อ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ ไม่รู้
เออทำยังไงเอาทำยังไงเอาทำยังไง
ทำให้มันเป็นรูปตัว Y เหมือนเดิมแล้วก็เอาให้มันเหรียญมันมาอยู่ข้างนอกตัว Y
ก็หยิบเหรียญไง
เอาดิ ขยับยังไงเอาทำไม่ได้
หยิบเหรียญไง
ไม่ได้ห้ามจับห้ามจับเหรียญห้ามจับเหรียญ
ทำให้มันเหมือนเดิมอ่ะทำให้มันเหมือนเดิม
เออ
เอ้ยกลับให้มันเหมือนเดิมก่อนยังไงวะ
เออห้ามจับเหรียญนะเออ
ก็นี่ไงไอ้รู้แล้วรู้แล้ว
ทำไงเอา
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวทำงี้
โอ้ยขยับ 3-4 ครั้งแล้ว <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอา ให้เหมือนเดิมกูรู้แล้วให้
เฮ้ยกูรู้แล้ว
เออทำไงเอา
มันเหมือนเดิมเฮ้ยอย่าพูดอย่า
ทำได้ไหมเอาทำได้ไหมเอา
อ๋อกูรู้แล้ว เอ้ย
ทำให้มันเหมือนเดิมก่อน
รู้แล้วเหรอ
ทำให้มันเป็นตัว Y นะแต่ต้องอยู่ในตัว
ทำให้เดี๋ยว
Y เหมือนเดิมนะเออ
ให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน
ทำให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน
ทำอยู่เหมือนเดิมก่อนอ้าวนี่ใครทำได้เอา
ยัง
เอา
อย่าทำตกเลย
อ๋อรู้ละ
มันนี่ด้วยนี่ดูนี่อะไร
ต้องใช้สามอันอ่ะ
ไหนสาร
อะไร
ได้ไหมเอา
ใครที่ได้เหรียญ10ไปเลยเหรอ
เอาแล้ว
ใจ
หนึ่งเอ้ย
ทำไม ไม่ได้ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่
เฮ้ย
เออได้เหรอ
คนละหนึ่งอันเอาคนละหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
อ่ะ
เอ้ยบิ๊กก่อน
ยอมหรือยัง
ยัง
ยอมยัง
เออหนึ่ง
ยัง ยัง
นั่น
บ่ได้ละบ่ได้ละ
ขยับได้กี่อันนะสอง
บ่ได้ละ
ให้มันออกนอกตัววาย
เออ
เร็วเร็วออกนอกตัววายแล้วไงมันต้องขยับ
เฮ้ย
โอ้ว่ะ
สอง
เร็วเร็วไม่ได้ต้องเป็นตัววายเหมือนเดิมอ่ะ
สองขยับ2 ครั้งเอา ต้องให้เป็นตัว Y เหมือนเดิมเอา
เมื่อกี้ออกไงนะเป็นตัววายเหมือนเดิมแต่เหรียญ10ต้อง
สิใครทำได้เอางานนี้เด็กๆ
เมื่อกี้เอาออกไง เอาออกเหมือนไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
2 3เนี่ยมันขยับ3ครั้งแล้วนั่น
ไม่
อ๋อแบบนี้เด็ก
ขยับแค่2นะ
ยังทำนี้ขยับสอง
เออ
เอาให้มันเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมก่อนอ่ะขยับแค่2ครั้งเอา2อ่ะเอาก็ได้2ครั้ง <laughs> มันไม่ใช่ตัว Y
เอานี่ออกก่อน
เอาเลยเอาละครับเด็กๆงานนี้มีงงอ่ะ3แล้ว
ไม่
เฮ้ย
ทำนี้
เอา
หาของกำเดียว
อ่ะขอกำเดียวอ่ะขอกำเดียวให้ขอกำเดียวอ่ะจับเลี้ยงเหมือนเดิมก่อนเอาเลี้ยงเหมือนเดิมก่อนนะเลี้ยง เหมือนเดิมก่อนอ่ะ ยังเหมือนเดิมก่อน
อ่ะอันเนี้ย
อ่ะ
ไปฉี่เถอะ
จับสองครั้ง หนึ่ง ไม่ได้เห็นไหมไม่ใช่ตัว Y นะเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเนี่ย เกือบแล้วแต่ไม่ใช่
ทำ
เอาสรุปว่า
ยอม
ยอม
ยอมไหม
ยอม
เดี๋ยว
ยอมอ่ะทีนี้อ่ะเดี๋ยวลุงตุ้ยทำให้ดูอ่ะลุงตุ้ยทำให้เด็ก ๆ ดูหน่อยอ่ะ
ทำให้มันออกมายังไงดูนะ
เอ๊ะ นี่จับครั้งที่หนึ่งหนึ่ง
จังหวะนี้
สองเห็นไหมออกแล้ว เย้
ไปไป